ภาพวาดผิดกฎหมายที่กระจายข้อความบ่อนทำลายและเป็นภัยทั่วกรุงลอนดอนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นฝีมือของกลุ่มคนตามที่เชื่อกันแต่แรกแต่เป็นฝีมือของคนคนเดียว โดยอาชญากรรายนี้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวพันกับกลุ่มก่อการร้ายสวมหน้ากากเดเซกและเชื่อว่าเป็นบุคคลอันตราย ทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำว่าอย่าเข้าใกล้
แรกๆพวกเขามาจับคนต่างชาติซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมไม่ใช่พวกต่างชาติ ต่อมาพวกเขามาจับกุมผู้ประท้วง แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะผมไม่ใช่พวกม็อบ จากนั้นก็เริ่มจับนักข่าว ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะผมไม่ใช่นักข่าว ไม่ช้าผู้นั้นจับตัวคนวาดรูปสตรีทอาร์ต แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะผมไม่ใช่คนวาดรูปสตรีทอาร์ต สุดท้ายก็ได้รู้ว่าพวกเขามาจับผม ทีนี้ก็ไม่เหลือคนพูดแทนผมอีกแล้ว ขึ้นมาเร็ว พระเจ้า โอ้ยโอ้ยเราจะไปไหนครับคุณผู้ชาย
ไปก่อนฉันบอกทางให้
โอเคขอโทษครับคุณผู้หญิงเอาละตอนนี้โรงงานเข้าสุดๆรีบเพ่นจากที่นี่กันดีกว่า
ฉันแค่คิดว่าคนพูดเรื่องนี้กันน้อยไปเข้าใจใช่ไหม
ครับ ผมเข้าใจ
ไม่มีอะไรทำให้ห่อเหี่ยวได้แบบนั้นแล้ว
ครับ
ทางนี้กับไอ้การไม่สามารถทำในสิ่งที่ชอบได้เนี่ย
หลังจากค่ำคืนอันยาวนาน ลอนดอนตกอยู่ในความโกลาหล ถนนสายหลักทั่วเมืองโดนปิดกั้นหมดแล้ว มีเจ้าหน้าที่อัลเบียนพร้อมอาวุธ
เอาล่ะเพื่อนฝูง ยินดีต้อนรับสู่กองกำลังต่อต้าน นี่คือของขวัญต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ของเรา
ไว้เจอกันนะ
น่าจะบอกกันก่อนนะว่า เป็นปาร์ตี้แฟนซี
ลองใส่สิ
ผู้ต้องสงสัยสำคัญรายใหม่ คือนายเดวิดฟอร์ด คนขับรถแท็กซี่ชาวลอนดอนวัย 43 ปี เขาไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อน แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้าย ทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำประชาชนทุกคนว่าอย่าเข้าใกล้เขา
ลอนดอน นี่คือ Zero Day ระเบิดขำๆพวกนั้นถือเป็นคำทักทายจากฉัน ก็ไม่คาดหวังให้เข้าใจหรอกนะ แต่สิ่งที่ฉันทำนะขอบอกว่าดี การทำลายล้างคือการเยียวยาเสมอ
ถึงตอนนี้ก็ยังมีระเบิดตูมตามไม่หยุดเรื่องชักจะยุ่งเหยิงแล้วสิ
มันกระจายไปทั่วทั้งลอนดอนเลย
ลอนดอนอยู่ในวังวนแห่งความพินาศขณะที่ทางการออกล่ากลุ่มของเราจากความผิดที่เราไม่ได้ก่อ พวกกองทัพอัลเบียนกับแก๊งเคลลี่
ปล่อยฉันไปเถอะ
กำลังยึดเมืองเพื่อประโยชน์ของพวกมันเอง
เราไม่ได้วางระเบิด เราปลดชนวนมัน
คิดว่ามันสำคัญนักอย่างนั้นเหรอ
แต่พวกมันก็เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ภัยคุกคามที่แท้จริงคือ Zero Day
หากคุณไม่ช่วย Zero Day จะชนะ และแปลว่าเราจะตายกันเรียบ
เราต้องออกไปสู้กับมัน
ตอนที่พวกนายวิ่งพล่านพยายามปกป้องลอนดอน ฉันก็พร้อมแล้วที่จะทำสงคราม
เธอคิดจะปล่อยให้ทางการจัดการภัยความมั่นคงกันบ้างปะเนี่ย
หนทางเดียวที่เราจะช่วยลอนดอนให้พ้นเงื้อมือเผด็จการคือการรวบรวมคน แล้วทวงคืนเมืองกลับมา
ขอต้อนรับสู่เดเซ็ก
โอ้ยังคิดว่ามาเพื่อปกป้องลอนดอนอยู่เหรอ ฉันเกรงว่ามันคงต้องล้มเหลว
ไม่ต้องพล่าม ไปปลดแอกลอนดอนกันเถอะ